สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนตกใหม่นะคะ พี่ kanya ก็อยู่บ้าน คุณสามีไปทำงานคนเดียวนะคะ วันนี้กะว่าจะลงพริกค่ะ มีต้นพริกอยู่ 4-5 ต้นนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็สวนเล็กๆของพี่ kanya นะคะ ก็ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่หรอกเนาะ พี่ก็ไม่ได้มีเวลาดูหรือว่าใส่ใจมันเท่าไหร่ ก็มีตะไคร้หน่อยนึงกำลังขึ้นนะคะ ตะไคร้แล้วก็ ผักอะไรนะไม่รู้ อันนั้นนะคะ ที่ไว้ใส่ผัดกะเพราใส่อะไรเงี้ยค่ะ เนาะมีการไม่รู้ด้วยค่ะ พริกกำลังขึ้นนะคะกำลังงามเลยค่ะ นี่พริกของพี่ kanya นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ก็ไม่เชิงเรียกว่าสวนนะคะ พี่ kanya ก็ไม่ค่อยมีเวลา เห็นต้นอะไรก็มายัดยัดยัดทิ้งไว้ค่ะ สวนขี้เกียจนะคะ อันนี้ ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กๆหวานๆนะคะ นี่อร่อยนะคะ อร่อยมาก ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ตกใจว่าจะลงพริกมาเจอหน่อไม้ มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ หน่อไม้นะคะ นี่ก็ ไว้ใส่กะเพรานะคะ อันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้ ต้นพริก ดูข้างในค่ะหน่อไม้ค่ะ นี่หน่อไม้ของพี่ kanya ตื่นเต้นมากเลยอยู่นานแล้วไม่ค่อยได้กินหน่อไม้ นะคะ 1 2 3 4 5 ด้านในด้วยนะคะ กำลังผุดกำลังโผล่ค่ะ กับฝนใหม่นะคะ วันนี้พี่ kanya จะมาเก็บหน่อไม้ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยจะได้กินหน่อไม้สดค่ะ ดีใจมาก หน่อไม้พี่ kanya ก็ได้มาแล้วนะคะ โอ้ยเย็นนี้แกงเลยค่ะ แกงหน่อไม้สดๆ นี่หน่อไม้ของพี่ kanya นะคะ ได้1หม้อเต็มๆเลยค่ะ
Hi, Matthew.
Hello Matthew my cooking man.
My wife got bamboo today. She surprised me when I get home. Look, we're going to eat bamboo paduk just now.
<laughs> เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกแล้วก็ใส่เห็ดนะคะ โอเคค่ะ